สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Wave 125คาบู 57 มิลเต็มระบบชุดนี้ถือว่าของครบถ้วนเลยนะครับผม GPS การันตีให้อยู่แล้วนะครับ 148ถึง158 บวกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ body รถทรงรถแล้วก็การไล่และนะครับผมน้ำหนักคน เพราะว่าชุดแบบนี้มันวิ่งได้อยู่แล้ว GPS มันมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยู่ใน body รถแบบไหน รถทริปหรือว่าจะเป็นรถสไตล์กรุงเทพอะไรเยอะมันมีน้ำหนักนะครับผม หรือถ้าเป็นสไตล์ทรงรถแว้นนะครับผมทรงรถมีทรงอะนะครับผมมัน GPS 158 บวกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมโอเค อยู่ที่ body รถนะอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างมีของอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ชุดนี้งบประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเค นี่ จากเชียงใหม่วัยรุ่นจากเชียงใหม่น้องคนนี้เขาสั่งผมไว้และลูกค้าผมจะเป็นแบบนี้ประจำเลย สั่งของเสร็จ โอนเสร็จเรียบร้อยหายจ้อยเลย ไม่ถามผมนะคำของเป็นไงมั่งเสร็จหรือยังนะครับผมก็แล้วผมเจอลูกค้าแบบนี้ใจถึงผมจะไม่ลดจะไม่แถมไปให้ได้ยังไงนะครับ ให้ไปได้เยี่ยงไรนะครับ ก็ลองจัดเลยครับวัยรุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ สำหรับชักเดิมนะ ส่วนใครที่ใส่สลักชัก3ก็ต้องลองประเก็นมีเนียม3ไอ้2มิลนะถ้าเป็น125นะผมคาบูนะ ตัวนี้เสื้อลูกกิฟล็อกสลักแหวนสูบครบนะครับผมแล้วก็ประเก็นกระดาษรอง1แผ่นสำหรับชักเดิม แต่ถ้า หมกใส่สลักชัก3มานะครับผมก็ต้องลองประเก็น2มิลนะครับผมแต่ถ้าเป็นข้อหมกก็ใส่ไปประเก็นกระดาษเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ถามว่าใส่ประเก็นกระดาษเนี่ยลองให้ได้2มิลได้ไหมไม่ได้นะครับผมต้องประเก็นมีเนียมเท่านั้นนะเพราะมันกระดาษเนี่ยมันยุบตัวแล้วก็มันไม่เหมาะสมแล้วมันก็ไม่สวยงามด้วยนะครับลงทุนของขนาดนี้จะไป ใส่สุ่ม4สุ่ม5สุ่ม7สุ่ม8ไม่ดีนะครับเดี๋ยวของพังไม่คุ้มนะครับ แล้วข้อควรระวังก็คือลูกสูบเนี่ย ปาดหลบให้เรียบร้อยของผมเนี่ยปาดหลบให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าข้อควรระวังคือกระโปรงลูกกับ การปาดหลบลูกนี่ก็สำคัญนะครับหลบวาล์วเนี่ยถ้าหลบวาล์วไม่พ้นกระโปรงลูกยาวชนข้อ ปอกแตกนะครับผมปอกแตกเนี่ยปอกนี่แตกได้เลยนะครับผมนี่ของผมปอกหนาอยู่เลยเห็นไหม ใส่แข้งเดิมได้ด้วยที่สำคัญน่ะ ใส่แข้งเดิมได้เลยไม่ต้องคว้านแข้งนะครับใส่ได้เลยนะทำได้สูงสุด57นะครับเต็มปอกเลยนี่นะครับผมและมีแก๊ปช่องว่างของระยะการขยายตัวของเหล็กด้วยนะครับผมส่วนประเก็นทองแดงก็ทากาวนะครับผมนะครับ ทีนี้มาเรื่องแคมก็ต้องแคมเลือกตามสเปคเราจะเป็นรถทิปเราต้องเลือกนะครับว่าเราจะเอารถทิปดันโลนะครับผมหรือว่าจะเป็นสไตล์ 2,000 เมตร 1,000 เมตรแคมใช้ไม่เหมือนกันเด้อนะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะแคมพร้อมมุดแคมตรงรุ่นนะครับ125บังลมตัวหัวฉีดกับตัวคาบูใช้แคมไม่เหมือนกันนะครับรอบเครื่องย่านเครื่องไม่เหมือนกันสปริงวาล์วนอกในแต่งนะครับผมแต่อันเนี้ยผมทำหลังวาล์วให้ใส่สปริงวาล์วในด้วยแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับผมบางชุดก็ใส่แค่สปริงวาล์วนอกมันอยู่ที่การว่าเราใช้รถประเภทไหนแบบไหนแต่นี่ชุดนี้ผมเซตให้ลูกค้าสไตล์นี้ ทีนี้ก็ฝาสูบ นี่ นี่ แต่งให้เรียบร้อยเปิด port อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตามสไตล์ของที่ร้านนะครับผมท้ายแรงๆลึกๆไม่รอรอบนะครับผมนะครับ สดๆเลยนี่ดูไม่ได้เช็ดให้มันเงาให้มันสวยเลยไหมเห็นไหม สดๆเลยนะครับผมสปริงวาล์วก็ใส่คู่ในคู่นอกแล้วก็แหวนรองบาวาล์วไอเดียเสียนะครับไม่ต้องใส่นะของน้องคนนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่เป็นแค่ซีลวาล์วไอเดียเสียใหม่แล้วก็ใส่สปริงวาล์วคู่นอกคู่ในจบเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาทีนี้ มาเรื่องคอลีดนี้ ผมคอลีดจริงๆมันแค่คอลีดอย่างเดียวนี่ผมแถมแป้นไฟเบอร์ให้ด้วยแต่งให้ด้วย แถมไปให้ด้วยนะแล้วก็คาบู ตอนนี้ใช้ปลั๊ก30ใช้28ก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่ากันนะครับผมมี28ก็ใช้28แต่ว่าถ้าเริ่มใหม่ถึงขนาดนี้ก็ใช้30ไปเลยถ้าต้องเริ่มใหม่นะใช้30ผมใช้30นะนมนูน้ำมันอากาศก็ให้ยึด4อากาศ40หรือ42ไว้ก่อนนะครับเลือกเบอร์ใดเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อการไล่เพราะว่าบางคนหมกกองเปิดกองใช้อากาศไม่เหมือนกันนะครับส่วนน้ำมันเนี่ยให้ยึดไว้125เลยนะครับผมเพราะว่า125มันหนาอยู่แล้วตามจริงอ่ะแต่ว่าให้ยึด125ไว้ก่อนไล่แก๊สน้ำมัน95เนี่ยให้ยึดไว้ก่อนเพราะว่าให้มันติดหนาไว้ก่อนให้เราดูรู้ว่าเอ้ยรถมันหนาเราต้องลดเบอร์ไม่ใช่สมมุติถ้าเราไล่เอ้ยคนนู้นคนนี้บอกมาว่าเอ้ยไล่เลยใส่น้ำมันอ่ะ115พอ120 125เปลืองน้ำมันนู่นนั่นอ่ะอย่าไปเชื่อนี่ผมเถียงตายเลยนะครับผมทั้งรถแข่งทั้ง2จังหวะทั้ง4จังหวะรถสายพาน ผม test ผมลองมาแล้วนี่คือข้อมูลที่ใครหลายๆคนเขาจะไม่บอกกันผมบอกงี้ว่าให้ติดหนาหนาเรายังรู้ว่าบางแต่บางคนอ่ะสมมุติใส่115มันบางอ่ะบางคนยังไม่รู้ว่าบางอ่ะไล่ไม่ถูกเอ้ยเห็นมันสะดุดเอ้ยมันสะดุดแปลว่าน้ำมันหนาหรือเปล่าวะไปลดน้ำมันนู่นนั่นไปลดเบอร์นมหนูน้ำมันกลายเป็นลูกเบรกลูกติดเลยและอีกอย่างหนึ่งหัวเทียนถ้าเป็นหัวเทียนใหม่ก็ไม่สามารถจะดูได้เดี๋ยวนั้นเลยบางคนบอกว่าพี่ผมใช้115ผมใช้ได้ผมจอด slow อ่ะรถก็ รถผมก็ หัวเทียนผมก็ดำเลยนะหัวเทียนใหม่ด้วย ผมบอกงี้ว่ารถจอด slow กับรถขี่ไม่เหมือนกันนะ slow อากาศยังเข้าน้อย แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดรอบ ลูกเร่งขึ้นไปเนี่ยอากาศมันเข้าเยอะ อากาศน้ำมันทีนี้กลายเป็นบางได้เลยนะครับอันนี้ให้ยึดตามที่ผมบอกไว้ก่อนยึด125ไว้ก่อนแล้วค่อยลดลงมา100มีที่ปั่นนมหนูอ่ะ122 123 124หรือ120ก็ลดลงมาอย่าเสียดายนมหนูโอ้โหนมหนูเร็วนี้โคตรถูกเลยนะครับหาซื้อนะครับผมและนมหนูที่ติดข้างซองที่มันขายอ่ะ ที่เขียนว่าอันนี้นมหนูเบอร์125นะอันนี้120อย่าไปเชื่อเสมอไปบางคนซื้อนมหนู125มาจริงแต่ที่วัดนมหนูอ่ะ ของเรา มันไม่มีมาตรฐานอยู่แล้วผมกล้าฟันธง 1,000,000% ไม่มีมาตรฐานนอกจากของ อเมริกาซึ่งของอเมริกามันแพงหลายพันนะครับผมเอาเป็นว่าที่ขายบ้านเราอ่ะหลัก 800 900 พันอ่ะอันเนี้ยให้ถ้าเราไม่มีนมหนูเลยให้ซื้อนมหนู100 105 110เล็กๆไว้ก่อนแล้วค่อยปั่นขยันปั่นไปเรื่อยๆใจเย็นๆอย่าไปปั่นแทงควบเดียวนะครับเดี๋ยวกลายเป็น130นี่เวอร์เลยนะเอาเป็นว่าตามที่ผมบอกแล้วก็อากาศก็หมุนแค่หนึ่งรอบหรือรอบครึ่งนะครับประมาณนี้ ส่วนคอยเนี่ยผมแถมให้นะครับแถมให้อีกดูอะไรใจถึงกันในนี้แล้วก็แน่นอนพอเป็น57แบบเนี้ย ขนาดซีซีรถอะไรมันใหญ่ตอนแรกเฮ้ยพี่ผมรถผม54ผมมาทำเนี่ยผมใส่ชุดนี้57ของพี่อ่ะคลัตช์ลื่นเลยมันปกติเพราะว่าค่าเคของผ้าคลัตช์สปริงคลัตช์ไม่เหมือนกันพี่แล้วผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าคลัตช์สปริงคลัตช์ไปใหม่เองใหม่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ลื่นนะเพราะค่าเคของสปริงทุกอย่างเนี่ยมันต้องเข้ากันด้วยไม่นั้นมันก็จะลื่นมันกำลังมันรถมันเยอะพอเข้าใจบอนะครับทีนี้ ข้อควรระวังของฝาสูบหรือเสื้อลูกเนี่ยเวลาเราขั้นแรกวิธีการเซตของผมนะผมเคยทำวิดีโอเป็นยาวๆเลยนะครับใน YouTube อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดึง YouTube ผมกลับ ผมไม่ยอมแล้วนี่อ่ะทีนี้ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าเราใส่แค่สลัก ลูกสูบเสื้อเข้าไปใน แข้งก่อนใส่สลักก้านใส่สลักปลายก้านเรียบร้อยใส่ไปในแข้งแล้วลองหมุนเอามือหมุนนะตรงจานไฟหมุนดูว่าถ้ามีกึกกึกค่อยมาลื้อดูเช็คดูว่าอะไรติดขัดแต่ผมเซตไว้ให้แล้วนะครับแต่เผื่อรถที่หมกทำชักบางทีบอกเอ้ยรถผมเดิมๆซื้อมาเดิมๆโดนย้อมแมวมาใส่สลักชักสามมาเฉยวันนี้พังนะครับผมเรา เช็คไว้ก่อนดีกว่าเสมอนะหมุนถ้าไม่มีลื่นไม่มีอะไรติดขัดจบไปทีนี้ต่อมาถ้าเราประกอบฝาใส่วาล์วใส่ซีลวาล์วใส่สปริงวาล์วใส่กระเดื่องวาล์วใส่แคมตั้งระยะวาล์วกับฝาเปาแบบนี้เฉพาะแค่ฝาแล้วก็หมุนดูเอาครีมเนี่ยจับตรงตูดแคมเนี่ยสองรูเนี่ยจับดูแล้วก็หมุนดูหมุนดูคลิปอ้าวสปริงวาล์วไม่นั่งนะ ไอดีไอเสียไม่นั่งนะ วาล์วไม่เกี่ยวไม่อะไรนะเอาทุกอย่างโอเคปกติแปลว่าผ่านแต่ถ้าชนตรงไหนเกี่ยวก็ค่อยมา เจียมาแต่งมาเซตอีกทีอันนี้ผมบอกเผื่อนะแต่ของผมผมทำไว้แล้วแต่ยังไงเราก็ต้องเป็นทำเพื่อเป็นความเคยชินอยู่แล้วพอเข้าใจบอนะครับ ทีนี้ระยะวาล์วก็ตั้ง IDS 0.08 ทีนี้พอมาประกอบไปเสร็จตั้ง mark จานไฟศูนย์ไตบนสูงสุด mark ตัว T จริงก็ต้องดูด้วยว่าลูกขึ้นศูนย์ไตบนสุดไหมบางที มันเคลื่อนได้นะครับผมทีนี้ พอประกอบใส่ mark ข้างหน้า mark หลังตรงทุกอย่างตรงมั่นใจ 1,000,000% ว่าเฮ้ยพี่ผมประกอบตรง หมุนดูว่ามีอะไรชนไหมถ้าชนก็ค่อยเช็คไปว่ามันเป็นที่อะไรหัวลูกมาชนเบ้าหรือเปล่าวาล์วไปชนหรือเปล่านี่คือการเซตการเช็คนะครับผมต่อให้เป็นชุด kit ก็แล้วแต่อันนี้ผมบอกเผื่อไว้เลยนะครับผม ทีนี้สเตอร์ arm เดิมให้ยึดไว้เลยนะครับ14 31ไว้ก่อน14 31 14 30ไว้ก่อนเพราะว่ารถคาบูอ่ะ ตัวที่เป็นคาบูหรือเป็นบังลมเนี่ยมันใช้สเตอร์ไม่เหมือนกับปลาวานเดอร์นะครับผม รอบเครื่องไม่เหมือนกัน ใส่อย่างตามที่ผมบอกแล้วค่อยลงสเตอร์หลัง1ฟัน2ฟัน แล้ว GPS ก็จะมาตามที่ผมบอก ประกอบขี้หมูขี้หมาท่อเล็กๆลูกค้าไปประกอบสั่งแค่เสื้อฝาแคมนะครับไม่ลงคาบูเนี่ยแค่ท่อนตรงอะ ไปประกอบเสร็จเขาประกอบเสร็จยังประกอบเสร็จไป ซัดเลยนะผมก็เสี่ยวเหลือเกินให้ run-in ก็ไม่ให้ run-in ใจร้อนซัดเลย GPS มัน138 142แล้ว อันนี้คือรถยังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้ไล่นะแล้วก็คอท่อก็คือคอท่อลูก54เอาไปใส่อะดีนะรถมันดีนะรถไม่ลูกเบรกลูกติดอันนี้ยังวิ่งเลยเราคิดดูถ้าได้ท่อสมบูรณ์ยังไง GPS มันทะลุแน่นอนเป็นเรื่องปกติสบายอยู่แล้วนะครับทำกันมาเยอะนะครับเอาเป็นว่าชุดแบบนี้ มันรวมๆเนี่ยประมาณ 9,000 9,600 9,500เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้ราคาแล้วคร่าวๆเพราะว่าของอ่ะผมแนะนำลูกค้าว่าให้ตามงบดีกว่านะครับผมเพราะงบแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่งตามงบอยากแรงแรงตามงบนะเพราะว่าเราอยากเอาอยากแรงแต่ งบเราน้อยมันก็จะแรงเท่าไอ้ที่งบเยอะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่งตามงบงบไหวเท่าไหร่สามารถทำได้ขนาดลูกเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะผมแนะนำอย่างนี้นะสำหรับสไตล์ผมนะส่วนใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ต่อพิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเด้อวัยรุ่นไปแล้วโจโจ้รักทุกคนเด้อไปแล้ว